สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์สายนิวโต้ครับ วันนี้ฤกษ์ดีวันดีนะครับผมวันนี้วันที่ 20 ธันวาคม 2564 ครับ วันนี้พี่หนุ่ยครับได้เดินทางมาจากจังหวัดอะไรเดี๋ยวรอฟังนะครับผม บอกเลยว่าคันนี้ที่ปล่อยไปเนี่ย Toyota Revo ปี 2019 นะลูกค้าครับ ชุดแต่งรอบคัน คันนี้สวยมากนะ บอกเลยว่าคนจองประมาณ 3-4 คนได้นะครับ แต่สุดท้ายพี่หนุ่ยก็ได้เป็นเจ้าของครับพี่หนุ่ย พี่หนุ่ยเดินทางมาจากจังหวัดอะไรครับผม
จากเชียงรายครับผม
เชียงราย โอ้โหเดินทางแบบไหนครับลูกค้าครับ
ครับผม นั่งรถบัสมาครับผม
ตั้งตอนมาซื้อนั่งรถบัสมาไหมครับมาเหมือนกัน
เอารถส่วนตัวมาครับ
ส่วนตัวแล้วตอนที่มารับรถล่ะครับ
เอารถบัสมาครับผมขึ้นรถบัสมา
รถบัสมาโอ้โหได้ทางกี่กิโลครับ
800 กิโลมั้งครับ
800กิโลโอ้โห
ครับผม
จากเชียงรายถึงขอนแก่น800กิโลนะครับลูกค้าโอ้โหบอกเลยว่าเป็นแฟนคลับสนามโต้
ครับผม
คุยกับแบงค์มาก่อนหน้านี้เนาะ
ครับผม
ว่าจะมาหลายรอบแล้วก็ยังไม่ได้มาใช่ไหมพี่
ครับผม
<laughs> ขอบคุณ
ดูไลฟ์สดครับผม
ขอบคุณมากนะพี่ที่มาซื้อรถกับแบงค์นะครับผมแล้ววันนี้มีอะไรมาแลกครับผมคันนี้
ครับผม มีด่างครับผม
อันนี้ต้นด่างมาแลกดาวได้เท่าไหร่ครับ
ได้100,000 บาทครับ
ได้จริงไหมครับพี่
ได้จริงครับผม
โอ้โหขอบคุณมากครับขอรับต้นด่างนะครับพี่
ครับขอบคุณครับ
โอ้โหนี่คือต้นด่างนะลูกค้านำมาจากจังหวัดเชียงรายนะ นำจากจังหวัดเชียงรายถือมาจากเชียงรายเลยนะเนี่ยขึ้นรถทัวร์มาเพื่อมาแลก100,000
ครับผม
บาทได้จริงไหมครับ
ครับผม ได้จริงครับผม
แล้วรถเป็นไงครับที่นี่สวยไหมครับ
เยี่ยมสวยดีมากครับ
สวยดีมาก
และบริการดีมากครับ
บริการดีมากใช่ไหมครับมาซื้อทีมงานแบงค์บอกว่าผิดหวังไหมครับพี่
ไม่ผิดหวังเลยครับ
ช่วยเต็มที่ไหมครับ
ครับผม
ครับถ้ามีอะไรแนะนำแบบไหนครับมาซื้อกับทีมงานแบงค์บอกนะครับว่าเป็นไงบ้างครับ
อ๋อขอ เชิญลูกค้าที่ดูไลฟ์สดทุก ช่องทางให้มาซื้อรถที่สามเหลี่ยมออโต้ได้เลยครับ
ครับ
รถดีทุกคันครับผม
ครับไม่ผิดหวังอนุมัติง่าย
ครับผม
นะครับเป็นไงพี่ผู้หญิงชอบไหมครับรถคันนี้
ชอบค่ะ
วันนั้นมาซื้อไม่ได้มาเนาะ
ไม่ได้มา
แต่มาเห็นวันนี้เป็นไงบ้างครับ
โอเคค่ะถูกใจค่ะ
ถูกใจไหม ครับขอบคุณมากครับใครถือ
ครับผม
ครับผมแล้วก็มีช่อดอกไม้นะครับจะสวยมอบให้นะครับแทนคำขอบคุณจากสายหนุ่มโต้ให้พี่หนุ่ยนะครับ
ครับผม
บอกให้พี่หนุ่ยแล้วก็ภรรยานะครับแล้วก็ลูกชายด้วยเนาะ
ครับผม
มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับสุขภาพแข็งแรงทั้งทั่วหน้านะครับเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ
ครับผมเราก็ส่งมอบรถเป็นที่เรียบร้อยบอกเลยว่าคันนี้ Toyota Revo นะปี 2019 นะครับคันนี้เอาให้ดูหน่อยใกล้ๆกันหน่อยความสวยคันนี้สุดยอดนะชุดแต่งรอบคันคือตัวโฉมใหม่ล่าสุดเลยซื้อไปไม่ต้องแต่งเพิ่มนะทั้งแม็กทั้งสเกิร์ตนะครับทุกอย่างครบเลยนะครับคันนี้บอกว่าสวยจริงๆครับผมและพี่หนุ่ยก็เดินทางจากจังหวัดเชียงรายนะครับบอกว่าดูไลฟ์สดมาคือคุยกันมานานแล้วเป็นเดือนแล้วแต่วันนี้เพิ่งได้มานะครับแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผ่านแน่นอนครับผมใครสนใจแบบนี้โปรดีๆแบบนี้ราคาคุ้มค่าแบบนี้นะการบริการอะไรใช่ไหมพี่หนุ่ยบริการดีไหม
อยู่เนี่ย ครับผม ดีมากครับ
ผ่านง่ายไหมครับ
ง่ายครับ
ใช่ <laughs> ไหมครับต้องทีมงานแบงค์สารเมลโต้เท่านั้นครับผมเลือกคุณภาพเลือกคุ้มค่าเลือกทีมงานแบงค์สารเมลโต้ครับสวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยว